ต่อมามาชมต้นนี้กันนะครับ ต้นนี้ก็ด่างสวยเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นสันนะครับ สีแบบสวยเลยนะครับ นี่
สีแจ่มแจ่ม
แต่ มันจะมีคราบน้ำนิดหน่อยเนาะ ก็เลยแบบอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ต้นจริงสวยนะครับ ต้นจริงสวย ว้าวนะครับ แจ่มเลย กระจายครบทุกภูเลยนะครับ ต้นนี้ สวยเวอร์นะครับ ต้นนี้มีนามว่าผมตั้งชื่อให้เขาว่า สร้างสรรค์นะครับ นี่สร้างสรรค์ ชื่อนี้ก็มาจากที่ลายของเขาสวยดีนะครับ ก็เลยได้ชื่อสร้างสรรค์ไป ไปมาเริ่มชำกันนะครับ ตอนนี้ โอ้หน่อใหญ่มาก หน่อเยอะ เด็ดก่อนนะครับ
แต่ถ้าชื่อสรรสร้างก็ได้นะ
<laughs> นี้หน่อยังลายมาไม่ครบก็ก็มีนะครับ อันนี้หน่อสีเผือก อันนี้ทิ้งเลยนะครับ ไม่เอา
อืม มีรากติดมาด้วย ใช่ไหม
ต้นนี้ออกรากแล้วครับ ยังไม่ทันทำเลยนะครับ มาไวมาก ผมจะเอาต้นนี้ ฝังอยู่ในดินนะครับ นี่ อุ๊ย ตอนนี้เผือกทิ้ง เสร็จเรียบร้อยนะครับ อุ๊ย มีหน่อหลง อยู่ใต้ดิน หมดแล้วนะครับ เราไปเริ่มชำกันเลย เราก็กดลงไปในดินนะครับ เบาๆ ชำง่ายจริงๆนะครับ ไม้เมล็ด ถ้าเป็นไม้กราฟจะยากนิดนึงนะครับ โอ้ เหมือนจะเยอะ แต่ไม่เยอะ เหลือพื้นที่เยอะเลยนะ ขยับกระจายกันออกมานะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ กดลงนิดหน่อย เรียบร้อยครับ สวยเลย